เจ้าหน้าที่เนี่ยไปทลายโรงงานแปรรูปเนื้อสัตว์ แล้วไปเจอทั้งเนื้อหมูทั้งเครื่องในเนี่ยแช่ฟอร์มาลีนซึ่งปกติแล้วแช่ศพคนตายถูกไหม
ค่ะ
งานนี้เอามาแช่เนื้อหมูครับแล้วจับได้เนี่ยของกลางเนี่ย สองหมื่นห้าพัน โลด้วยกันเยอะมากๆแล้วก็ส่งขายตามร้านหมูกระทะในพื้นที่ชลบุรีคุณผู้ชมเนี่ยเป็นตอนที่เจ้าหน้าที่ด่านกักกันสัตว์ชลบุรีกับของกรมปศุสัตว์เนี่ยไปตรวจสอบนะครับ แหล่งแปรรูปเนื้อหมูเนี่ยอยู่ที่ตำบลบ่อวินที่ศรีราชาแล้วไปเจอเต็มไปหมดเลยแช่อยู่ในถังเห็นไหมนี่ถังๆแบบนี้ถังขนาดใหญ่เลย
โอ้โฮเนี่ย อืม ค่ะ
และเป็นถังที่ผสมสารฟอร์มาลีนมูลค่าที่ของกลางที่เจอเนี่ยประมาณห้าล้านบาทด้วยกัน นอกจากเจอเนื้อหมูแล้วเจอพวกสารเคมีอ่ะที่ใช้ เป็นแกลลอนบรรจุฟอร์มาลีนยี่สิบห้าลิตรห้าสิบแกลลอนด้วยกัน แล้วนี่เห็นไหมหัวกะโหลกเมื่อกี้ตายนะฮะ
ตาย
โซดาไฟเอ่ย
ค่ะ
ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์เอ่ยแล้วที่สำคัญที่น่าตกใจเหมือนกันเห็นแล้วขนลุกก็คือว่าใบเสร็จ สองพันห้าร้อย ใบส่งขายให้กับลูกค้าร้านหมูกระทะร้านอาหารอีสานหกสิบหกร้านในพื้นที่ชลบุรีและพื้นที่จังหวัดใกล้เคียงซึ่งจากการตรวจสอบแล้วเนี่ยสถานตรงนี้นะไม่ได้ขออนุญาตการผลิตอาหารไม่มีใบอนุญาตคืออะไรที่ควรมีก็ไม่มี
อืม อืม
สิ่งที่มีอยู่ก็คือไม่ควรเจอทีนี้พอบอกว่าร้านหมูกระทะเป็นลูกค้า ตอนแรกก็คิดว่าน่าจะกระทบหรือเปล่าคนไม่กล้ากินแน่ๆเลยเช้านี้หรือเมื่อวานเนี่ยหมูกระทะต้องขายไม่ออกแน่ๆแต่เอาจริงไม่ใช่นะ
ใช่ค่ะ สำรวจก่อนนะที่ร้านหมูกระทะเนี่ยคุยกับทางฝั่งของเจ้าของร้านหลายร้านเลยค่ะ อย่างร้านหมูกระทะในพื้นที่หมู่สามตำบลบ่อวิน บอกแบบนี้ ที่ร้านเนี่ยใช้เนื้อหมูโดยการซื้อมาเอง ซื้อจากห้างเลยแล้วเอามาสไลด์เองแล้วเอามาหมักเอง เพราะฉะนั้นของที่ร้านเนี่ยปลอดภัยแน่นอน เช่นเดียวกันกับอีกร้านเป็นร้านหมูกระทะในเมืองพัทยาก็บอกแบบนี้นะคะ ว่าวัตถุดิบของที่ร้านเนี่ยสะอาดแล้วก็ปลอดภัยก็ยังเปิดให้บริการปกติลูกค้ายังเยอะเหมือนเดิม
เออ
ฝั่งลูกค้าบ้าง ลูกค้าคนที่ชื่นชอบหมูกระทะเลยเนี่ยคือคุณสอนรินเขาบอกแบบนี้เขาชอบกินมาก
อืม
เห็นข่าวแล้วเหมือนกัน แต่ไม่ได้วิตกกังวลอะไรค่ะ เพียงแต่ว่าจะได้รู้ตัวเองว่าหลังจากนี้จะเลือกกินร้านไหนก็จะดูให้ดีเอาให้ถูกสุขลักษณะ
เออ
อีกคนนึงคือคุณโสธรก็บอกว่า ตนเองเนี่ยเคยกินเนื้อที่ถูกแช่ฟอร์มาลีนมานะ
แล้วเป็นไงอ่ะ
อาการเขาบอกว่าลิ้นชา เออ
อืม
ดีนะไม่ถึงขั้นเข้าโรงพยาบาล เพราะว่าถ้าเรากินเข้าไปเยอะๆเนี่ยถึงแก่ชีวิตได้เหมือนกันนะคะ
อ่าเอาฟอร์มาลีนไงมันใช้แช่ศพไม่ใช่เหรอ
ใช่
มันมีข้อสังเกตว่าถ้าเกิดว่าเนื้อที่มันแช่ฟอร์มาลีนอย่างเงี้ยมันจะมีลักษณะที่แบบว่าในหนึ่งชิ้นเนี่ยมันจะสดบางส่วนมันจะเปื่อยบางส่วนอะไรเงี้ย
อันตรายเนาะ อืม
แล้วสีมันก็แดงผิดปกติด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ